สวัสดีค่ะคุณปราโมทสะดวกคุย
ว่า ว่ามาเลย
เห็นดูได้ดูข่าวได้ดูเขาตอบกระทู้หรือเปล่าคะแล้วมันดีพาณิชย์อะค่ะ
ทำไมเหรอ
เขาบอกว่า เขาบอกให้เปลี่ยนจากการปลูกข้าวไปปลูกกล้วยแทนแก้ราคาตกต่ำแล้วคุณปราโมทว่าไงเอาไงดี
ก็ปล่อยเขาเขาอยากจะพูดอะไรก็ปล่อยเขา มันเป็นไปไม่ได้มันมันเป็นพูดพูดได้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพูดถามว่ามีเราเราเอาไปให้เขาปลูกแล้วเนี่ยมี ตลาดให้เขาไหม
ค่ะ
อ่าเหมือนเหมือนสับปะรดอ่ะพอปลูกไปแล้วเยอะๆคนนู้นก็ปลูกคนนี้ก็ปลูกต้องเอาไปกองทิ้งอ่ะเพราะตลาดรองรับก็ไม่มี
อืม
ใช่ไหมแล้วจริงๆแล้วอ่ะอย่างปลูกปลูกพวก ไอ้พืชล้มลุกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีตลาดให้เขา อย่างนี้ถ้าไม่มีตลาดให้เขาก็คือจบ
ค่ะ
พูดได้แต่ทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
อย่าไปเปลี่ยนแนวคิดของชาวนาชาวนานี่ไม่ทำนาทำอย่างอื่นไม่ได้
ค่ะ
นอกจากทำนาอย่างเดียว
ค่ะแล้วแล้วพื้นที่มันจริงๆแล้วมันสามารถปลูกกล้วยได้ไหมพื้นที่นาเนี่ย
ครับ ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยมัน
คือกล้วยเนี่ยมันปลูกได้ทั้งหมดแหละกล้วยน้ำว้าเนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยปลูกได้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่พอปลูกแล้วมันไม่มีตลาด
ค่ะ
เมื่อตลาดถามเราไปทำอะไรกล้วยอย่างนี้ก็กล้วยตาก
ค่ะปลูกกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
คือ กล้วยหอมได้แต่นี่มันกล้วยหอมนี่เราสุกก็แป๊บเดียวก็เสียถ้าไม่มีตลาดได้อะมันไปทำอะไรไม่ได้อะ
ปลูกได้ อืม
มันไม่มันเหมือนกล้วยกล้วยไข่กระแพงเพชรอะเดี๋ยวนี้เลิกปลูกไปแล้ว
อืม ในในในพื้นที่ในพื้นที่ในพื้นที่ได้ไหมคะหมายถึงว่า ปลูกในพื้นที่เอากล้วยหอมหรือว่ากล้วยที่แบบมีราคานิดนึงมาเปลี่ยนเปลี่ยนจากปลูกข้าวมาอย่างพื้นที่ภาคกลางแบบเนี้ย
ไม่ไม่ได้เขาไม่เอาหรอกเขาไม่เอา
ได้ไหม ไม่ได้
อืมมันเป็นพื้นนามันเป็นที่เช่าเขาทั้งหมดส่วนมาก
อ๋อมันมันไม่เหมาะ
อืม
มันไม่เหมาะกับการไม่เหมาะกับปลูกกล้วย
ไม่เหมาะ คือชาวนาเราเนี่ยไปเออไม่มีที่เป็นของตัวเองนะเช่าเขาทั้งหมดประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ะนี่นี่แหละ
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อมันก็เลย มันก็เลยเออเรียกอะไรนะคะ <laughs> มันก็เลยคิดว่ามันไม่ไม่น่าจะแก้ปัญหาได้ใช่ไหมคะ
ไม่พูดไม่พูดหรอกครับ
อืมค่ะ
ว่ากันไป
ค่ะค่ะได้
ปล่อยเขาโอเคครับครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ